สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุขคน บ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่า พ้อกันกับบรรยากาศครึมๆฟ้าครึมฝนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนบางเทื่อก็ปอแปะโปรยปรายอยู่ ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันวันที่ 13 พฤศจิกายน กับการหาเห็ดปลายฤดูพี่น้อง ร่วมเดินทางกันไปเรื่อยๆพี่น้อง กับคนส่องป่าสิหมานบ่มื้อนี้ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับคนส่องป่า พ้อกันเช้าๆของวันที่ 13 พฤศจิกายนพี่น้อง กับบรรยากาศอึมครึม ฟ้าฝนก็สิตกพี่น้อง เป็นอิทธิพลพายุ มาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง มากับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ยายเกดก็พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง
เห็ดกอ
เป็นเห็ดกอคือเก่าเด้อพี่น้อง เห็ดปลายฝนต้นหนาว ออกดีครับพี่น้องเห็ดกอ ช่วงนี้สิเป็นเห็ดกอเห็ดหน้าแหล่
เอ้ย ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย
ดอกแรกแหกหมาน มีดอกเดียวบ่
เออ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมาน เห็ดกออีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกกำลังสวยๆ
เฮ้ย สีสัน
ร่วมติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
อีกดอกหนึ่ง
ว่าเห็ดปลายฤดูสิออกฮอดวันที่เท่าใด หยุดวันที่เท่าใดพี่น้อง
สามดอก
แน่ ยายเกดพ้อเรื่อยพี่น้อง สองสามดอกล่ะ
ทางดอกว่าใหญ่พี่น้อง รุ่นนี้ก็เอา สีสันเนาะ พี่ ดอกหนึ่ง โอ้ พี่
อ๋อ ดอกน้อย
ๆ แต่ดอกตะเอเลย พี่ทางพี่อีก โอ้ ขึ้นใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
แตกขึ้นใหม่ๆพี่น้อง คือสิออกยาวเติบอยู่ดอกพี่น้อง เพราะมันมีฝนมา นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พอดินเริ่มสิแห้งก็มีพายุเข้ามาพี่น้อง ตกบ่หนักดอก ตกโปรยปราย คาดว่าสิออกยาวๆเติบอยู่พี่น้องเห็ด ตัวนี้เป็นเห็ดหน้าแลพี่น้อง หน้าแลสวยๆ ดอกงามๆเลย 13 พฤศจิกายนพี่น้อง ส่งเป็นตาหมานอีกอยู่ ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ หน้าแลอีกพี่น้อง
โอ้ย แหล่เป็นแหล่เลย เนี่ย ขา
ปลายฝนยังออกดีอยู่เนาะ
เออ
มาเมื่อใดก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ ช่วงนี้เป็นเห็ดหน้าแลกับเห็ดกอเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นเห็ดกอพี่น้อง บาดนี้ เห็ดกอดอกงามๆ
โอ้ย คือกิ่งเป็นดี
หมานพี่น้อง หมาน เห็ดหน้าแลอีกพี่น้อง โอ้ ออกดีครับ
เออ หม่องละดอกสองดอก
ดอกสองดอกได้เก็บเรื่อยๆพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง
ในบันไดก็เห็นเด้อยายเกด อุ้ย ขา
ยังเศร้าอยู่เด้อพี่น้อง แสงอาจสิบ่ทันปานใด เอ้า สามจุ่มน้อยๆพี่น้อง ย่างงามพุ่น
ตัวนี้แฝด
เห็ดหน้าแหล่
แสดงถือฝนออกใหม่เนาะ
โดนฝน โดนฝนออกใหม่ มีอีกบ่ทางนั้น
มี มี
ดอกบานงามๆอีกพี่น้อง
ดอกกำลังโกบ
สุดยอดเลย จุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งนี่น้อยนี่ เอาไว้บ่
เนาะ เอาไว้ก็ได้
เอาไว้ปกไว้
ปกไว้
ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่
เออ พอดีแกงแซ่บ
อ้าว อีกดอกหนึ่ง มีแต่เห็ดกำลังเกิดพี่น้องเอ้ย ส่งสิได้เก็บยาวๆอยู่พี่น้องเห็ด ดอกกำลังงามๆอีกพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่
สร้างปีดอกฮะ
โอ้ย สองดอกนี่งามคักพี่น้อง โอ้ย งามอีหลี
งามแล้วเนาะ แหล่เป็นแหล่ ที่จริงรุ่นนี้เด้มันได้เร็วเนาะ
แม่น แกงกะแซ่บ ดอกหนึ่งพี่น้อง
อุ้ย ขาเนาะ
งามเนาะ เห็ดปลายฝนนี่ดอกอวบดอกแข็งดีพี่น้อง สองดอกงามๆพี่น้อง
เฮ้ย
งามอีหลี เอ้า ได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ปลายฝนก็มีเห็ดให้เก็บเรื่อยๆอยู่ คาดว่าสิยาวฮอดธันวาอยู่บ่จักพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย เจ้าของ
มีผู้เฝ้าเนาะ
เออ
ออกเลาะสองข้างทางเลยพี่น้อง เป็นป่าชีเด้อพี่น้อง ป่าชีน้อยที่มันออก ดอกน้อย
ๆ กำลังตะออก
ตะออกเลย
นะ ดูเบิ่งตาหน่อย
อ้าว เบิ่งตาพี่น้องบาดนี้พูน มีแต่หน้าแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดกอกระไดมาสองสามดอก แต่เป็นดอกน้อย
ๆ โอ้ งามแม่งจน
ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องดอกนี่ สะออนดอกนี่แม่
จุ่มก็สิคักเนาะ
ตอนไปจุ่มก็สิ อุ้ย สุดยอดเลย ขา ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ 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 ฝน เอ้ย
ถืกใจคนเก็บหลายพี่น้องเอ้ย เป็นผึ้งเลือดผึ้งขาลายพี่น้อง
ออกเป็นแป้นดอก
ดอกตะเอเลย กำลังเริ่มใหม่ โดนฝน
เฮ้ย
ส่งเป็นตาได้เก็บยาวอยู่พี่น้อง เห็ดปีนี้ ออกใหม่เรื่อยๆ นั่นแหละอีกพี่น้อง
เฮ้ย
ฝนกะตกเด้อพี่น้อง ดอกเห็ดกะเปียกแน่มื้อนี้
มันอันนี้เนาะ
ดอกหนึ่งงามๆ
เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้เพิ่น
อย่างงามเนาะ
เฮ้ย
เห็ดแดงซ้ำพี่น้อง สารพัดเห็ดเลยพี่น้อง หนาแหละ อย่างงาม โอ้ ผุนดอกหนึ่ง เสียดายเนาะ ซุมนี้เฒ่าถิ่ม
เออ ไปเห็นเป็นเสื้อ ขาเนาะ
ขาอันตัน
เออ ตัวนี้มันเป็นเสื้อซะ
ผึ้งขี้หมิ้นพี่น้อง
โอ้ มันเป็นเสื้อ มันสิออกใหม่เบิด
ออกใหม่ เห็ดสิเริ่มใหม่อีก มันโดนฝน มาแล้วสวยๆ ฮะเก็บเป็นเก็บเลยพี่น้องเลย ผมละดอกผมละสองดอกไปเรื่อยๆ เก็บบ่เศร้ากับมันคือเก่าละพี่น้อง เออดอกงามๆดอกนี่ ตัวนี้บิ๊กแน่พี่น้องแต่ก็ยังดีอยู่
เอ้ยแทะ งามคือกัน
ดอกเบลอเลย
พี่ แหล่เป็นแหล่เลย
ตัวนี้สีสันเนาะ
แหล่เป็นแหล่เลยพี่น้องเอ้ย พี่ที่ต้องโค่นพี่อีก ไปเร็วบ่ได้เฮ็ดมัน
ไปเร็วบ่ได้มันสีสันมันกลมกลืน ต้องค่อยไป
เฮ้ย
นี่จูมมันพี่น้อง จูมงามๆมันเฮ็ดนาแหล่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดปลายฝนต้นหนาวดอกอวบดอกงามคัก รวมเดินทางนำกันกับคนส่องป่าพี่น้องกับการล่าเห็ดปลายฤดู เห็ดปลายฝนต้นหนาว ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่พี่น้องพอได้เก็บทุกเห็ดอยู่หลักๆช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดหนาแหล่เห็ดกอ เห็ดแดงสำงามๆพี่น้องนี่
ยืนเฮ็ด
มักสีเพิ่นขากระอวบดีแห้งพุ่น ยางงามอีกแล้วดอกนี่
บ้ามักสีเนาะ
สีสุดยอดเลยสี แดงสำงามๆอีกพี่น้อง ถึงใจยายเกตครับพี่น้องเอ้ยเก็บเป็นเก็บเลย ยางเก็บยางเก็บเลย ถึงขาไล่พี่น้อง ดอกตะอ้อเลย
ออกใหม่
ออกใหม่ คาดว่าสิได้เก็บยาวอยู่พี่น้องหอดท่านว่าบ่ยาคือ อะไรบานแหละพี่น้องแต่ยังงามอยู่
มาเนาะ เอ้ย ดอกเป็นดอกเลย
ตัวนี้จูมงามๆพี่น้อง มาแล้ว
แหล่จนดอกม่วงเนาะ
ออกม่วงเลย จูมงามๆพี่น้อง จูมกำลังงะ
โอ้ยงามเฮ็ด
อีดอกหนึ่งข้างหลัง นี่หมุนกล่องเลย
โอ้โห ดอกสีแนวนี้ก็ไปเร็วบ่ได้เอาโลดแล้ว
เอาเก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เต็มตายึดประจักษ์หมดเลย
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเต็มตายายเกตบ่มื้อนี้ ทุกมือก็เต็มทุกมืออยู่ลุ้นนำกันอีกมื้อนี้ที่เต็มบ่ นี่ จูมงามอีกแล้ว
มันซ่อนสีมันหยังเลย
จีน้อย จูมตัวนี้หลีแห้งพี่น้อง
<laughs> ดีก็บ่พ้นสายตาดอก
อย่างงามเลย ลังซ้ำพี่น้องแดงแดงซ้ำโอ้ยนอดอกนี่
ขาเป็นขาเลย ไงเร็วเลยเห็ดตัวนี้
เห็ดใหญ่เร็วมือต่อมือ จูมงามๆพี่น้อง
อีกสีหนึ่งนั่น
ผึ่งขาไล่พี่น้อง
นู้กำลังงาม
ดอกกำลังงามเลย เป็นเห็ดผึ่งขาวหรือว่าผึ่งไข่เด้อพี่น้องนี่
ออกใหม่เนาะ
ออกใหม่ออกใหม่
พี่
เห็ดคลิปวันที่สี่ผ่านมาวันที่11ได้เนาะ ยังบ่ทันพอพี่น้องเห็ดผึ่งไข่ เอามาวันที่13เริ่มโพแล้วพี่น้องนี่ เป็นดอกน้อย
พี่ข้างพี่ก็
ๆคาดว่าสิออกยาวอยู่พี่น้องเฮ็ดปีนี้ ดอกกำลังเลย
ที่ละเสือมัน
เสือเดินเต็มดินอยู่เนาะ
เออโอ้ยติด
มีสีดอกยาวอยู่ดอก
ตัวนี้บิ๊กแน่
ดอกบิ๊กแน่ตัวนี้ ว่าหนามัน
โอ้ยพี่น้องงามแฮะ
เอ้ามันถูกเฮ็ดอยู่พี่น้องนั่นยังอีกอยู่
ไม่ต้องปกได้เพิ่นนี่ เฮ้ย
อ้าวเฮ็ดนาแลดอกงามๆพี่น้อง จูม ดอกนึงพี่น้องดอกใหญ่เลยดอกนี่
เฮ้ย
กำลังหากำลังโกบเนาะ
กำลังโกบ
ผึ่งขาวผึ่งไข่พี่น้อง
ออกใหม่เนาะ
ออกใหม่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
เฮ็ดคลิปวันที่11ที่ผ่านมาน่ะมีแต่เฮ็ดดอกบ่เจอเฮ็ดผึ่ง แต่มื้อนี้วันที่13พอเฮ็ดผึ่งพี่น้อง ทั้งผึ่งขาวผึ่งไข่ผึ่งขาลายก็พอเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ข้างพี่น้องผึ่งขาวผึ่งไข่ อุ้ยเนาะ
งาม
ผึ้งดำพี่น้อง ผึ้งดำ ผึ้งถ่าน
ขา
มึงเนี่ยขา อุ้ย สะออนพุ้น
ขาเป็นขาพี่น้องเอ้ย
คาดว่าสิมีสารพัดเห็ดเนาะ
เออ
เริ่มใหม่
นี่
มันโดนฝนพายุมา
จุ่ม
กำลังเริ่มใหม่พี่น้องเอ้ย ฝนเห็ดผึ้ง
พี่ดอกหนึ่งเนาะ โอ้ย เป็นตาแพงแฮะ ว้า
สุดยอดเลย
หมาน
หมานหมานพี่น้องหมาน อ้าวพี่น้องเป็นเห็ดกอ
กำลังเนาะ
ดอกตะเอ้ออยู่
เอ้ย
เอ้ย ดอกนี่งามคัก สุดยอดเลย คุณดอกนึงพี่น้อง
จอบตามจอบก็มันเนาะ
หมานหมาน นี่ดอกหนึ่ง อ้าวยายเกดบ่เห็นเด้อดอกนี่ ปึ๊บ
โอ้ย โอ้ มายามใดบ่พ้อจักเทื่อกำลัง
เจ้าประจำเขาบ่ค่อยมา ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกกำลัง เบิดเนาะ
เบิด มาเบิ่ง
มาพ้อขอนเห็ดบดพี่น้องกำลังจี อีกปลายเดือนพฤศจิกาสิเป็นเห็ดพวกนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดบดหรือว่าเห็ดลม ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดลมพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ดบด กำลังแตกขอนงามๆเลยพี่น้อง เป็นขอนไม้ชี้พี่น้อง หน้าหนาวจักหน่อยพอฝนหมด สิเป็นเห็ดพวกนี้ล่ะพี่น้อง ติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆ เอาพี่น้อง มาพ่นนี่มาพ้อผึ้งขาลายพี่น้องกำลังเกิดใหม่
เนาะ งามแฮง
อวบดีแฮง
งามเบิดนี่
ส่งเป็นตะเกิดไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเห็ด
ถืกฝนเด้
ถืกฝน
โอ้ย แต่ดอกงาม
ๆ ดอกพอดีแกงเลยเนาะ ดอกละคำ
แม่นบ่นี่
แม่นบ่
มันสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งบ่เอา
มั่นใจอย่าเอา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งขาลาย
เริ่มใหม่ ถืกฝนสองสามมื้อเนาะ
เอาส่งเป็นตาได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เป็นเห็ดกอดอกน้อยๆพี่น้อง กำลังโผล่
ออกในทางต้องเอา
ปล่อยบ่ได้ มันไกลทาง เฮ็ดเซ็ตเขา โอ้ ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง
อยู่ดินทรายเด้
อย่างสวยเลยดอกนี่
เฮ้ย ฝนตกเนาะ
เห็ดกอบ่ โอ้โห กำลังโผล่พี่น้อง โอ้ย ดอกยางงามเลย
กำลังแตก
โอ้ ดอกหนึ่งพี่น้อง ยางงาม
ตัดเสื้อเพิ่นไว้ โอ้ งามตัวละ
ดอกงามเนาะ
เออ โอ้ย เฮ็ดหนาก่อนพี่น้อง
สะออนเห็ดหนานี่พี่น้องเอ้ย ออกดีคักเห็ดกอ หลักๆ กับมันเห็ดกอเห็ดหนาแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งก็เริ่มมีแน่อยู่บ่ละทันหลาย เอ้ย มาแถวนี้มันแต่เห็ดกอพี่น้อง พออีกแล้ว
หอมมันเนาะ
อุ้ย ดอกไหม
เว้ย
สุดยอดเลย พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง
ตัดใส่ห่มใดบ่เคยผาดเนาะ
มันสู่ห่มอยู่
บุ้ย บ่มีหม่องบรรยาย
สุดยอดเลย งามอีหลีพี่น้องเห็ดนานี่ เป็นป่ากอล้วนๆพี่น้องแถวนี้ เป็นไม้กอ ยายเกดพ้ออีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดกอ สุดท้ายมันแต่เห็ดกอพี่น้อง เดี๋ยวเอาตามาเบิ่ง ส่องตา บ่ได้ส่องตาให้พี่น้องเบิ่ง พูนพี่น้องสิเต็มตายายเกดแล้ว เห็ดกอเห็ดหนาแหล่เด้อพี่น้องหลักๆมื้อนี้ เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ดอกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ดอกนี่
โอ้ย มื้อวานนี่ก็สิ
มื้อวานบ่เห็นเนาะ เมื่อก่อนไหม
มื้อก่อนมันบ่มีดินะ เออ มันอยากได้เฒ่า
เฒ่าก็ยังใส่ได้อยู่ เห็ดหน้าหนาว มันแข็งดี
แสดงเป็นโฮมมันเนี่ย
โอ้ พี่น้อง หมานอีหลีมื้อนี้ หมาน พ้อแต่เห็ดกอเลยบาดนี้ มาถ่ายๆมา ตายายเกดก็สิเต็มเลยพี่น้อง แต่ก็พ้อเรื่อยอยู่ อีกดอกหนึ่งยางงาม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หมุนกล่องเลย ดอกกำลังพอดีคำเลยนี่
คือสิบ่เบิดจักเทื่อนี่แหละ
อ้าวพี่น้อง ในที่สุดคนส่องป่ากับยายเกดก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อน สายเติบแล้วพี่น้อง เริ่มเมื่อยเริ่มล้าแล้ว ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้องบัดนี้ ก่อนจากกันก็ขอฝากข้อคิดไว้ให้พี่น้องนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง ว่าเป็นหยังเห็ดบ้านคนส่องป่าคือเกิดดีแท้ มันเกิดจากป่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ความชื้นในดินบ่หายไปง่าย ระบบนิเวศในป่าก็ยังสมบูรณ์พี่น้อง เห็ดก็เลยเกิดดี เบิ่งพี่น้องเห็ดที่ได้ นี่แต่งามพี่น้อง เป็นเห็ดกอ หลักๆก็สิเป็นเห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่อยู่ข้างล่าง เพราะสิเก็บต้นคลิปพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ พอปลายๆคลิปก็สิเป็นเห็ดกอ ถือว่าหมานคือเก่าอยู่พี่น้อง คันอยากให้เห็ดเกิดดีคือป่าแถบนี้ก็ซอยกันดูแลรักษาป่าพี่น้อง อย่าไปตัด อย่าไปทำลาย อย่าไปเผาป่า ระบบนิเวศในป่ายังสมบูรณ์ เห็ดมันก็เกิดดีพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดว่าเผาป่าแล้วเห็ดสิเกิดดี บ่แม่นพี่น้อง พอเผาป่าแล้วเชื้อเห็ดในดินก็ตายไป เห็ดก็เริ่มหายไปเรื่อย หลีกเลี่ยงการเผาป่า การตัดไม้ ก็สิมีเห็ดเกิดให้เก็บเรื่อยๆพี่น้อง ซอยกันปลูกฝัง ให้รักป่า มีใจรักป่า ก็สิมีอาหารให้กินตลอดพี่น้อง พอมีฝนปุ๊บ เห็ดก็เริ่มเกิด พืชสมุนไพรก็สารพัดพี่น้องในป่า ซอยกันรักษาพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมละพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ 13 พฤศจิกายน พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่พุ้นละพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ